นะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มี 6 ข้อ ของหมักดองที่ยิ่งกินบ่อยยิ่งสุขภาพดีอ่ะแถมหน้าเด็กให้ด้วยนะครับข้อที่1นะครับคือโยเกิร์ตสดบางคนบอกว่าโยเกิร์ตเนี่ยมันใส่แบคทีเรียเข้าไปมันจะดีต่อสุขภาพไหม หมอทีมอยากจะบอกว่าจริงๆตัวโยเกิร์ตเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็มีตั้งแต่ทำจากถั่วเหลืองทำจาก นมวัวนมแพะอะไรก็ได้แต่ว่าที่เราเห็นในเมืองไทยเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างหลักๆคือโยเกิร์ตยี่ห้อหนึ่งที่ทำจากนมถั่วเหลืองกับโยเกิร์ตนะครับส่วนใหญ่เลย 95% ในประเทศไทยแล้วกันเป็นโยเกิร์ตที่ทำจากนมวัว ข้อดีของการที่เราเอาแบคทีเรียตัวดีนะครับใส่เข้าไปในนมวัวแล้วก็ไปหมักเนี่ยมันจะทำให้ปริมาณน้ำตาลที่อยู่ในนมวัวเนี่ยค่อยๆลดลงดังนั้นถ้าถามหมอทีมนะระหว่างกินนมวัว ที่เป็นนมสด กับโยเกิร์ตในปริมาณเท่ากันนะครับโยเกิร์ตในปริมาณเท่ากันกับนมวัวเนี่ยโยเกิร์ตจะมีน้ำตาลที่น้อยกว่าถ้าเป็นโยเกิร์ตสดนะโยเกิร์ตสดก็คือโยเกิร์ตที่หมักแล้วก็ ยังคงเหลือแบคทีเรียตัวดีอยู่ในโยเกิร์ตอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเช่นยี่ห้อที่หมอทีมกินบ่อยๆก็มีโยลีดานะขายในแมคโครขายในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนี้เป็นต้นนะบางคนบอกว่ามีงานวิจัยไหมเกี่ยวกับเรื่องอื่นมีนะมีงานวิจัยอันนึงบอกว่าถ้าเกิดว่าเรา กินโยเกิร์ตเนี่ยอย่างน้อยวันหนึ่งประมาณ1ถ้วย1ถ้วยนะจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มโอกาสการที่เราจะลดความอ้วนหรือลดไขมันรอบเอวได้มากขึ้นมีประมาณ14งานวิจัยนะครับที่พูดคล้ายๆกันบอกว่า ถ้าเรากินโยเกิร์ตสดทุกวันนะครับหรืออย่างน้อยนะสัปดาห์ละ5ถ้วยก็คือตกวันละ1ถ้วยแหละแล้วก็มีหยุดบ้างบางวันก็จะลดความดันโลหิตสูงได้เล็กน้อยหลายคนก็จะคิดตรงข้ามกันว่าเอ๊ะคำว่าลดความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นเหมือนยาไหมไม่ใช่นะดังนั้นคนที่ไม่ได้เป็นความดันโลหิตสูงกินแล้วก็จะลดโอกาสการเกิดโรคความดันโลหิตสูงได้ส่วนคนที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยเรากินยาอยู่แล้วถูกต้องไหมเรากินยาอยู่แล้วเนาะ อีกอย่างนึงคือเวลากินโยเกิร์ตเนี่ยมันอาจจะช่วยนะปรับสมดุลในลำไส้แล้วส่งผลทางอ้อมให้กลายเป็นนะครับในการลด ความดันนะโลหิตได้เล็กน้อยนะข้อที่2คือกิมจิเวลาเรากินกิมจิเนี่ยเขามีงานวิจัยอยู่อันนึงบอกว่าเวลาเรากินกิมจิทุกวันนะเป็นเครื่องเคียงเลย นะครับกินปริมาณสักเล็กน้อยก็ได้ถ้วยเล็กๆที่เราไปเห็นตามร้านอาหารเกาหลีร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยกินถ้วยเล็กๆแบบเนี้ยเขาพบว่ากินติดกันทุกวันประมาณ2เดือนหรือ8สัปดาห์จะลดคอเลสเตอรอลในเลือด อันถัดมาคือลดความดันโลหิตสูงอีกอันนึงบอกว่าจะสามารถช่วยควบคุมน้ำหนักควบคุมปริมาณไขมันรอบเอวได้ดีขึ้นแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเขาบอกว่าถ้ากินกิมจิเนี่ยจะช่วยลดภาวะดื้อต่ออินซูลินได้ด้วยดังนั้นคนที่กินกิมจิเป็นประจำ ก็ระวังผลข้างเคียงหนึ่งอย่าง บางคนบอกว่า หมอพยายามหมอบางทีบอกว่าฟังผลข้างเคียงเริ่มแบบว่าเริ่มตั้งใจฟังเลยว่ามันคืออะไรนะ ผลข้างเคียงของกิมจิก็คือเวลาที่เรากินเนี่ยจะมีบางคนต้องใช้คำว่าบางคนนะบางคนกินกิมจิในปริมาณสูงๆนะครับเยอะๆต่อวันเนี่ยบางทีจะมีกลิ่นตัวที่ออกมากับกลิ่นเหงื่อได้นะข้อดีของกิมจิก็คือเนี่ยลดคอเลสเตอรอลได้ลดความดันโลหิตสูงได้ ควบคุมน้ำหนักควบคุมไขมันรอบเอวได้นะครับช่วยลดภาวะดื้อต่ออินซูลินแต่ถ้าเรากินในปริมาณเยอะๆเฉพาะบางคนนะจากที่มีกลิ่นตัวอยู่แล้วจะมีกลิ่นตัวมากขึ้นแต่หมอทีมเคยถามคำถามนี้ไปในเพจครั้งหนึ่งก็มีคนบอกว่ามีกลิ่นตัวค่ะอีกคนนึงบอกว่าไม่มีกลิ่นตัวดังนั้นสังเกตไหมครับว่าการที่เรากินของหมักดองชนิดเดียวกันอย่างเช่นกิมจิเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเกิดผลเสียหรือผลข้างเคียงกับทุกคนนะจ๊ะดังนั้นก็บางคนก็เกิดบ้างบางคนก็ไม่เกิด Forever บอกว่าชอบมากค่ะโอเคถ้าชอบก็กินได้นะเพราะว่าหมอทีมเนี่ยจะกินกิมจิทุกครั้งที่เวลาไปกินอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วก็จะสั่งกิมจิมา1ถ้วยนะแต่ก็ถามว่ากินทุกวันไหมก็ไม่ได้กินทุกวันนะแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามไปกินอาหารญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นในห้างหรือว่าเป็นร้าน stand alone ก็ตามเราก็จะกินเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก็กิน1ถ้วยเล็กๆแบบนี้นะครับข้อที่3คือซุปมิโซะหลายคนบอกว่าซุปมิโซะคืออะไรคุ้นๆนะซุปมิโซะเนี่ยเขาพบว่ามันเป็นซุปที่มีส่วนผสมของเกลือโกจิแล้วก็ถั่วเหลืองหรือเต้าหู้อยู่ซุปมิโซะเนี่ยบางทีนะ บางที่นะก็จะใส่สาหร่ายไปด้วยบางที่ไม่ใส่สาหร่ายบางที่จะใส่สาหร่ายด้วยนะครับแต่หลักๆก็จะมีถั่วเหลือง เต้าหู้พวกนี้เต้าหู้จากถั่วเหลืองนะมีเกลือที่ใส่เข้าไปแล้วก็มีโกจินะครับซึ่งเขาพบว่ามีงานวิจัยปี 2003 พบว่าเวลาที่เรากินซุปมิโซะนะครับทุกๆวันนะครับวันละ1มื้อพร้อมกับอาหาร เขาบอกว่ามันจะลดโอกาสการเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้แต่อย่างที่บอกนะอาหารเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งเท่านั้นหลายคนบอกว่า ถ้าเรากินซุปมิโซะเนี่ยเราจะไม่เป็นหลอดเลือดสมองเลยใช่ไหมไม่ใช่นะหมายความว่ามันลดโอกาสการเกิดได้ดังนั้นการที่เรากิน ซุปมิโซะนะหรือว่าการออกกำลังกายพวกนี้มันจะรวมผสมกันหลายๆปัจจัยช่วยทำให้เราลดโอกาสการเกิดโรคหลอดเลือดสมองดังนั้นซุปมิโซะเป็นเพียงหนึ่งปัจจัยเท่านั้นที่ช่วยได้อันที่2คือนอนให้พอ อันที่3คืออย่าเครียดอันที่4คือดื่มน้ำนะครับวันละ 2-3 ลิตรทุกวันนะเพื่อเพิ่มระดับการไหลเวียนดังนั้นมันก็จะช่วยลดโอกาสการเกิดหลอดเลือดตีบได้นะจ๊ะ คุณจันทิราบอกว่าดูคลิปคุณหมอแล้วบอกว่าหลอกสมองให้ออกกำลังกายตอนเช้าตอนนี้ทำอยู่ค่ะแล้วก็บางวันมีออกกำลังกายตอนเย็นด้วยตอนนี้ผลลัพธ์คือน้ำหนักลดลงมา4กิโลเยี่ยมโอ้โห เยี่ยมมากครับคุณจันทิราเก่งมากเลยนะครับมานะ ตะกี้ข้ออะไรนะข้อ ข้อ 3 ซุปมิโซะนะครับข้อ4นะครับข้อ4เนี่ยบางคนอาจจะเคยได้ยินแต่ไม่เคยกินนะครับข้อ 4 ชื่อ kombucha KOMBUCHA นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานทำหัวข้อขึ้นให้ข้างบนนะครับ kombucha เนี่ยจริงๆมันก็คือชาเขียวหมักหรือชาดำหมัก หลายคนบอกว่ามันจะมีประโยชน์แตกต่างกับชาเขียว หรือชาดำไหมเขาพบว่ามันมีประโยชน์แต่ confirm ก่อนนะครับว่าผมยังหางานวิจัยในคนไม่ได้นะแต่ผมไปหางานวิจัยที่เขาทำในห้องทดลองเขาพบว่าเวลาที่เรากินชาเขียวหมักหรือว่าชาดำหมักเนี่ยที่เราเรียกรวมกันว่า kombucha นะครับ kombucha เนี่ยในหลอดทดลองเขาพบว่าเอาหลอดทดลองมาสมมติอันนี้เป็นหลอดทดลองนะเอาเซลล์มะเร็งใส่เข้าไปนะครับเอาน้ำ kombucha ใส่เสร็จปุ๊บเขาพบว่า ตัว kombucha เนี่ยหรือชาหมักเนี่ยมันจะช่วยไปยับยั้งการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งในหลอดทดลองใช้คำว่าหลอดทดลองนะจ๊ะไม่ใช่ในคนนะงั้นบางคนที่ไปล่ำลือว่ากิน kombucha ต้านมะเร็งได้ก็คือเป็นการทดลองในหลอดทดลองนะเท่าที่ผมเห็นนะอีกอันหนึ่งที่พยายามจะหาในคนให้เจอไม่เจอนะก็เป็นการทดลองในสัตว์นะครับการทดลองในสัตว์เนี่ยเขาพบว่าเวลาเรากิน kombucha เนี่ยจะทำให้ตับแข็งแรงขึ้น ซึ่ง งานวิจัยถ้าเกิดว่าเป็นชาเขียวหรือชาดำอย่างเดียวเนี่ยหมอทีมยังมองไม่เห็นเรื่องประโยชน์ด้านนี้แต่พอเอาชาเขียวกับชาดำไปหมักกลายเป็น kombucha เนี่ยเขาพบว่านะครับการทดลองในสัตว์ทำให้ตับแข็งแรงขึ้นแต่อย่างที่บอกอะเป็นการทดลองในสัตว์กับอันเมื่อกี้คือการทดลองในหลอดทดลองยังไม่เจอการทดลองในคนดังนั้นก็กินได้มีประโยชน์แต่ว่ายังไม่ confirm เรื่องผลการทดลองในคนนะจ๊ะนะ ดูซิมีคำถามเรื่องนี้ไหม kombucha นะจ๊ะ คุณสวนบอกว่ากิมจิชอบมากค่ะเยี่ยมนะครับมีคนชอบกิมจิหลายคนก็กินไปเลยอ๋อมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งของกิมจิที่หมอทีมจะแนะนำคนไข้ที่คลินิกบ่อยๆคือปกติเวลาเรากินกิมจิเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบบางอย่างนะครับ ที่เรียกว่ากลูตาไทโอน ไม่รู้มีใครเคยได้ยินไหมกลูตาไทโอน ตัวกลูตาไทโอนเนี่ยต้องเห็นติดกันนะกลูตาไทโอนเนี่ยเวลามันเข้าไปในร่างกายฟุบมันก็จะไปที่ตับพอไปที่ตับเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะ ทำให้เขาเรียกว่าช่วยดีท็อกตับหรือช่วยเอา โลหะหนักนะครับบางอย่างออกจากตับได้ดังนั้นการที่เรากินกิมจิเขาพบว่ามันช่วยดีท็อกตับได้บางส่วนเพราะว่าตัวมันเนี่ยสามารถแปลงเป็นกลูต้าได้ด้วยนะดังนั้นบางคนอาจจะเคยได้ยินบ้างแต่ว่าถามว่าต้องกินเยอะขนาดไหนก็ยังไม่มีใครเคยเขียนไว้นะว่าต้องกินนานขนาดไหนถึงจะสามารถขับโลหะหนักได้เท่านี้เท่านี้เปอร์เซ็นต์ยังไม่รู้นะจ๊ะดังนั้นจะใช้บ่อยในคนที่เป็นคนที่อยากขาวเขาก็ถามว่ากินอะไรบางทีก็บอกว่าถ้าอยากขาวกินวิตามินซีอยากขาวนะ ต้องทาพวก BBCC ที่ผิวกันแดดไว้ใส่เสื้อแขนยาวกางร่มหลบแดดแล้วก็กินกลูตาไทโอนซึ่งกลูตาไทโอนเนี่ยมันกินได้หลายแบบอันแรกคือกินจาก NAC ก็คือ N-acetylcysteine นะซึ่งเป็นยาละลายเสมหะตัวหนึ่งแต่กินเข้าไปมันจะเปลี่ยนเป็นกลูตาด้วยอันที่2คือกินกลูตาไทโอนตรงๆเลยแต่กลูตาไทโอนข้อเสียก็คือตัวกลูตาจริงๆเวลาเราผลิตเป็นยาเนี่ยฟอร์มส่วนใหญ่ก็คือกินเข้าไปแล้วมันจะดูดซึมแค่ 5-10% น้อยมากเหมือนเรากิน100แต่ดูดซึมแค่เนี้ยกิน100นะดูดซึมแค่นี้ดังนั้นกินกลูต้าก็บางคนอาจจะรู้สึกว่าเหมือนมันได้ผลช้าอีกอันนึงก็คือกินกิมจินี่แหละพอกินกิมจิเสร็จปุ๊บมันจะไปเกิดกลูตาไทโอนในที่ตับได้แล้วก็ช่วยในการทำให้เม็ดสีผิวที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยเป็นเม็ดสีผิวที่สีออกเป็นสีขาวๆชมพูก็ช่วยได้นะจ๊ะนะช่วยได้อย่างหนึ่งนะแต่สำหรับบางคนที่เป็นฝ้าบอกว่ากินพวกนี้ช่วยไหมก็ไม่ค่อยช่วยนะครับถ้าใครเป็นฝ้าก็แนะนำเป็นพวกปรึกษาหมอผิวหนังใช้ครีมทาฝ้าเลยหรือว่าใช้ยาทาฝ้าก็ได้แบบนี้นะครับอ้อลืมไปนะครับทีมงานบอกว่า สินค้ามาถึงวันนี้แล้วนะครับสินค้าวันนี้สำหรับตัว อันนี้นะครับตัวนี้นะครับไม่บอกยี่ห้อแล้วกันนะครับเป็นครีมทาฝ้านะครับเป็นครีมทาฝ้าที่เคยขายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสินค้าหายไปประมาณ3เดือนแล้วสินค้าเพิ่งมาแต่มาล็อตนี้แค่ 2,500 หลอดเท่านั้นแล้วก็สินค้าจะพอหมดล็อตนี้ไปก็จะหายไปเลยจนกระทั่งน่าจะประมาณปลายเดือนมกราคม64ดังนั้นใครที่จำเป็นต้องใช้เดือนละ1หลอดก็แนะนำ pre-order ไว้ก่อนนะครับแล้วก็สินค้าน่าจะเริ่มส่งได้วันพรุ่งนี้หรือวันไม่เกินวันจันทร์นะไม่เกินวันจันทร์จะเริ่มส่งได้นะจ๊ะก็พิมพ์คำว่าฝ้าฝอฝาไม่โทรสนาฝ้าคำเดียวนะจ๊ะแล้วก็ไปคุยกับทีมงานใน inbox นะจ๊ะ คุณต้อมถามว่าอาหารไทยมีบ้างไหมที่เป็นของหมักดองก็จะมีนะพวกเต้าเจี้ยวแต่ว่าเนื่องจากว่าที่หมอทีมไม่ได้เอาพวกอาหารไทยที่เป็นของหมักดองมาเพราะว่าไม่ค่อยมีงานวิจัยสนับสนุนเท่าไหร่จากที่พยายามหาดูนะแต่ถ้าวันข้างหน้ามีหาพวกเต้าเจี้ยวหาพวกของหมักดองบางอย่างที่เราเห็นในประเทศไทยบ่อยๆได้เดี๋ยวจะเอามาเพิ่มให้อ่ะข้อ5แล้วกันข้อ5คือ natto เมื่อเช้ามีคนทายแล้วนะเมื่อเช้าหมอทีมให้โหวตกันว่าระหว่าง ของหมักดองเนี่ยมีข้อดีหรือมีข้อเสียใครบอกว่ามีข้อดีพิมพ์1หมอทีมบอกไว้เมื่อเช้าเนี่ยกับใครคิดว่ามีข้อเสียพิมพ์0แบบนี้นะเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีคนพิมพ์มาแล้วบอกว่ามีคนบอกว่าอยากรู้เรื่อง natto พอดีเลยข้อ5คือ natto natto เขียนยังไงนะครับ natto เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นให้นะครับแล้วก็หมอทีมเขียนให้ด้วย natto คือ NTTO นะครับ natto บางคนบอกว่าชื่อน่ารักจังเลยนะครับดูเหมือนญี่ปุ่นใช่เลยนะครับ natto เนี่ยก็คือถั่วหมักญี่ปุ่นบางคนบอกว่าเอ๊ะถั่วหมักแบบนี้มันจะต่างกันกับที่เวลาเราทำเต้าเจี้ยวหรือเวลาเราทำพวกถั่วหมักอย่างอื่นไหมเขาบอกว่าจริงๆถั่วหมักมีหลายแบบมากเลยแต่ถั่วหมักของ natto เนี่ยจะใช้แบคทีเรียชนิดที่ชื่อว่า Bacillus subtilis นะครับเขียนให้ดูนะครับบางคนก็อยากรู้นะครับ Bacillus ก็เอาไว้ประดับความรู้นะครับแต่ว่า <laughs> ก็คงไม่ได้ออกสอบนะ Bacillus subtilis นะครับ Bacillus ชื่อหนึ่งแล้วก็ subtilis เป็นนามสกุลนะครับเขาพบว่าเวลาเรากิน natto หรือถั่วหมักญี่ปุ่นเนี่ยเวลาที่มีแบคทีเรียตัวนี้อยู่นะครับเข้าไปทำปฏิกิริยานะครับให้กลายเป็นถั่วหมักเนี่ยเขาพบว่าอันแรกเลยนะมีงานวิจัยว่าช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นดังนั้นใครที่รู้สึกว่าตัวเองถ่ายไม่ค่อยโอเคนะครับถ้าเกิดลองใช้ผักปั่นแล้วก็ไม่โอเคกินพวกเสาวรสแก้วมังกรแล้วก็ยังไม่ค่อยถ่ายนะครับบางคนไปลอง ดื่มน้ำเยอะๆแล้ววันละ 2-3 ลิตรแล้วก็ยังไม่ค่อยถ่ายก็ลองดูลองใช้เป็นพวก natto ก็ได้นะจ๊ะเป็น natto ก็ได้ อ่ะนะครับบางคนบอกว่า natto เนี่ยมีประโยชน์แค่ขับถ่ายอย่างเดียวเลยเหรอทำไมแบบมีน้อยจังจริงๆถ้าไปอ่านดูมันก็จะมีเพิ่มเติมนะนอกจากอ่านหนึ่งขับถ่ายนะอันถัดมาคือเขาพบว่ามันลดโอกาสการเกิดโรคกระดูกพรุนในวัยทองได้ด้วยดังนั้นสำหรับผู้หญิงที่กำลังจะเข้าวัยทองบางคนบอกว่าวัยทองเริ่มต้นเท่าไหร่ก็ประมาณนี้42บวก42บวกถึง55แล้วกันอ่ะ55บวกลบประมาณนี้42บวกลบถึง55พวกนี้จะเป็นช่วงวัยทองนะครับบางคนบอกว่าทำไมมันช่วงมันยาวเพราะว่าบางคน วัยทองเป็นเร็วก็เป็นตั้งแต่42เลยบางคนวัยทองเป็นช้าก็นู่นไปเป็น55ก็เป็นได้ส่วนคุณแม่หมอทีมเนี่ยไปเริ่มเป็นวัยทองตอนอายุประมาณเกือบ60แล้วแล้วแต่บางคนบอกว่าหมอทีมแนะนำคุณแม่ยังไงก็ส่วนใหญ่วิธีการทำให้ตัววัยทองเนี่ยมัน เป็นช้าลงเนี่ยยังไม่มีใครพูดถึงแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะแต่ว่าหมอทีมก็ไปหาข้อมูลมาว่าเอ๊ะต้องกินอะไรดีก็จะมีพิมโรสวันละ500ถึง 1,000 มิลลิกรัมพิมโรสนะถ้าใครอยากไปหาดูนะ ก็ไปดูมีใหญ่ยี่ห้ออยู่พิมโรส พิมโรสนะครับพิมพ์อย่างนี้ PRIMROSE นะพิมโรสเนี่ยกินวันหนึ่งประมาณ500ถึง 1,000 มิลลิกรัมโดยประมาณนะกินก่อนนอนก็ได้อันเนี้ยเพราะมันจริงๆมันอยู่ในรูปของน้ำมัน500ถึง 1,000 มิลลิกรัมกินก่อนนอนหรือว่ากิน มื้อเย็นก็ได้อันนี้นะอันหนึ่งพิมโรสนะคะอีกอันหนึ่งที่ให้คุณแม่ทานบ่อยๆคือโปรตีนจากถั่วเหลือง ก็คือพวก soy protein ต่างๆนะครับ โปรตีนจากถั่วเหลืองนี่มีเยอะมากเลยมีทั้งแบบเป็นผงเป็นน้ำเป็นนมถั่วเหลืองแบบนี้ก็ได้กินเต้าหู้จากถั่วเหลืองก็ได้นะจ๊ะพวกนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะจ๊ะอ่ะโอเคนะ อ๋อมีอีกอันหนึ่งนะครับเขาบอกว่า natto เนี่ยถ้าเกิดว่าเรากินต่อเนื่องติดกันประมาณ8สัปดาห์หรือว่า2เดือนจะช่วยลดโอกาสการเกิดโรคความดันโลหิตสูงได้ส่วนใครที่เป็นความดันโลหิตสูงอยู่แล้วกิน natto ติดกัน2เดือนจะช่วยลดความดันได้ประมาณ5มิลลิเมตรประหลอด น้อยนิดหนึ่งนะ ไม่เยอะเหมือนที่บางคนคาดหวังไว้นะกิน natto ทุกวันนะติดกันอย่างน้อย2เดือนเนี่ยเขาพบว่าจะลดความดันได้ประมาณ5นะครับมิลลิเมตรประหลอดประมาณ5มิลลิเมตรประหลอดนะจ๊ะดังนั้นคนที่เป็นความดันโลหิตสูงก็ยังต้องกินยาความดันอยู่นะกิน natto ไปด้วยนะจ๊ะแล้วก็ออกกำลังกายพักผ่อนให้พออนาคตอาจจะหยุดยาความดันได้นะจ๊ะ โอเค คุณแต่บอกว่าถ้าเราไม่ออกกำลังกายเช้าออกเย็นได้ไหมได้นะจ๊ะคุณแต่สามารถออกเช้าหรือเย็นก็ได้แล้วแต่เราสะดวกแต่ว่าหมอทีมเนี่ยเน้นออกกำลังกายตอนเช้าเพราะว่าหมอทีมเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นหรือเปล่าคือพอเริ่มออกกำลังกายตอนเย็นทีไรกลางคืนจะรู้สึกว่านอนหลับยากขึ้นดังนั้นก็ลองดูนะจ๊ะว่าเป็นคนแบบหมอทีมหรือเปล่าถ้าเป็นคนแบบหมอทีมแนะนำออกกำลังกายตอนเช้าแต่ถ้าไม่ว่างจริงๆก็ออกกำลังกายตอนเย็นก็ได้นะจ๊ะ คุณออมสินชมว่าฉากดอกไม้สวยต้องยกให้ทีมงานนะบางคนบอกว่า หมอทีมคิดไหมไม่เลยนะครับหมอทีมกับทีมงานเนี่ยรวมถึงแอดมินด้วยเรามีความเชื่อหนึ่งอย่างว่า เพื่อนๆที่ฟังหมอทีมอยู่เนี่ยทุกคนนะทั้งคนที่มาทันไลฟ์หรือไม่ทันไลฟ์ก็ตามทุกคนคือเพื่อนหมดดังนั้นเวลาเราช่วยเหลือเพื่อนเนี่ยเรามีอะไรที่ดีๆเราก็เอามาแบ่งปันเหมือนหมอทีมมาเล่าให้ฟังแบบนี้ก็เหมือนเพื่อนมาเล่าให้เพื่อนฟังนะข้างหลังทีมงานก็เหมือนกันนะเขาคิดว่าอะไรที่มันทำให้ดีขึ้นอย่างเช่นตอนแรกห้องนี้ก้องมากเลยนะครับทีมงานหมอทีมก็หาวิธีการว่าทำยังไงถึงจะ subsidize เสียงรอบๆได้เขาก็ไปหาวิธีการมาดังนั้นทีมงานพวกเราก็ทำแบบนี้ทำกันสนุกทำเพื่อให้คนไทยได้รู้สึกว่าอะไรก็ตามที่ทำให้คนไทยได้รับความรู้มากขึ้นเนี่ยรวมถึงฉากด้านหลังนะครับโอ้เขาก็หามาให้สังเกตไหมฉากไม่ใช่เป็นดอกไม้เดียวมีแสงสะท้อนด้วย <laughs> นะครับคุณอ่านบอกว่าตอนนี้ทาครีมกันแดดหมอทีมทุกวันเลยขอบคุณมากเลยอันแหน่เป็นลูกศิษย์ที่น่ารักมากเลยคุณพัชรีบอกว่าได้รับคอลลาเจนแล้วมาเดี๋ยวเราค่อยตอบคำถามกันต่อถัดไปสุดท้ายนะครับเป็นอะไรที่ผมไม่เคยกิน <laughs> แต่มีคนพูดถึงเยอะมากแล้วก็มีงานวิจัยพอสมควรเลยแล้วก็มีแฟนคลับนะครับหลายๆคนเคยถามเรื่องนี้มาโอ้เป็นปีๆแล้วหมอทีมก็เพิ่งนึกได้ว่าเฮ้ยยังไม่เคยไลฟ์เรื่องนี้เลยคือนมคีเฟอร์ บางคนบอกว่านมคีเฟอร์คืออะไรนมคีเฟอร์คือแบบนี้จริงๆนมคีเฟอร์ถ้าให้เปรียบเทียบนะคือโยเกิร์ตที่ทำเองที่บ้านอย่างนี้ดีกว่านะมันจะแปลง่ายมากเลยนมคือคีเฟอร์เนี่ยคล้ายๆกับโยเกิร์ตที่ทำเองที่บ้านนมคีเฟอร์เขียนยังไงเดี๋ยวทีมงานจะขึ้นนะครับมันจะ KEFIR นะครับ KEFIR นะครับนมคีเฟอร์นะครับ จะเห็นบ่อยมากเลยนะที่หมอทีมเห็นก็คือ เพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับอยู่ญี่ปุ่น แฟนคลับอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขา เห็นบางประเทศนะมักจะส่งข้อความมาถามหมอทีมบ่อยๆว่า ตัวโยเกิร์ตที่เป็นนมคีเฟอร์เนี่ย มันแตกต่างกับโยเกิร์ตธรรมดายังไงก็แตกต่างกันแบบนี้คือปกตินมคีเฟอร์เนี่ยเราจะสามารถเอาแบคทีเรียบางตัวใส่เข้าไปในนมแล้วก็มันก็มีสูตรเนาะแต่ละประเภทก็มีสูตรคล้ายๆกันก็คือใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเก็บไว้มันก็จะกลายเป็นโยเกิร์ตข้นๆขึ้นมาดังนั้นถ้าบางคนถามว่าแล้วอย่างนี้เรากินโยเกิร์ตต่างกันไหมมันจะต่างกันตรงนี้เนื่องจากนมคีเฟอร์เราทำเองที่บ้านเนาะเราไม่ผ่านการพาสเจอไรซ์เราไม่ได้ผ่านความร้อนเราไม่ได้ผ่านการเก็บไว้นานๆใน shelf ในซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆแล้วเราถึงกินดังนั้นจำนวนแบคทีเรียจึงเข้มข้นกว่าดังนั้นสรุปง่ายๆครับนมคีเฟอร์คือโยเกิร์ตที่ทำเองที่บ้านแล้วแบคทีเรียเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นกว่าส่วนใช้แบคทีเรียชนิดไหนแนะนำไปกด Google ดูนะครับเพราะว่าหมอทีมก็ทำไม่เป็นนะครับเคยอ่านมาเฉยๆว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์นะบางคนบอกว่านมคีเฟอร์มันช่วยอะไรมันช่วยเรื่องปรับสมดุลลำไส้เวลาที่เรานะครับกินนมคีเฟอร์เข้าไปทุกวันวันละ1ถ้วยเล็กๆแล้วกันมันจะเหมือนเรากินโยเกิร์ตสดอ่ะคล้ายๆกับไปข้อ1แหละแต่ข้อ1เนี่ยเราต้องไปหาซื้อแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำนมคีเฟอร์เราจะสามารถทำเองได้ซึ่งหมอทีมก็เห็นคนกรุงเทพแล้วก็คนในเมืองใหญ่ๆนะถ่ายรูปมาให้ดูบ่อยๆแล้วว่าเนี่ยนมคีเฟอร์แบบนี้กินแล้วดีไหมหมอทีมบอกกินดีเพราะว่าถ้าไปดูงานวิจัยนะอันแรกเลยคือนมคีเฟอร์เขาช่วยปรับสมดุลลำไส้เหมือนโยเกิร์ตเลยเป็นงานวิจัยคล้ายๆกันเลยคือกินโยเกิร์ตกับกินนมคีเฟอร์เนี่ยปรับสมดุลลำไส้ได้คล้ายๆกันอันที่2เนี่ยซึ่งแปลกนิดนึงแต่ดีคือเขาพบว่าเวลาเรากินนมคีเฟอร์เนี่ยเวลาที่มันปรับสมดุลลำไส้ได้พอลำไส้เนี่ย มันมีแบคทีเรียตัวดีก็คือแบคทีเรียก็คล้ายกับทหารซึ่งปกติสมมุติแบบนี้สมมุติว่าอันนี้คือลำไส้ฟึบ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 ลำไส้แล้วปกติเนี่ยจะต้องมีแบคทีเรียตัวดีและไม่ดีอยู่ด้วยกันถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรากินนมคีเฟอร์เข้าไปแบคทีเรียตัวดีก็จะมีอยู่ในลำไส้มากขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าวันหนึ่งมีอยู่ดีๆก็มีศัตรูเข้ามาเนี่ยเป็นรูปดาวแล้วกันเป็นแบคทีเรียตัวไม่ดีตัวแบคทีเรียตัวดีก็จะหลั่งกรดพวกกรดแลคติกอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้เข้ามานะมาทำลายทำให้ตัวแบคทีเรียตัวไม่ดีเนี่ยมันอ่อนกำลังแล้วก็ตายหรือถูกขับออกจากร่างกายได้ง่ายดังนั้นมันก็เลยช่วยในการพวกต่อต้านเชื้อโรคทางอ้อมด้วยทางลำไส้แล้วก็ช่วยลดการอักเสบด้วยนะช่วยลดการอักเสบก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายมีการอักเสบปกติแล้วสิ่งที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆนะว่าสิ่งที่ลดการอักเสบคือการกินสารต่อต้านอนุมูลอิสระแต่อันเนี้ยกลไกต่างกันสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่เพื่อนๆกินไปทั้งในคอลลาเจนนะครับในนูซีบีพวกนี้หรือว่าเพื่อนๆกินไบโอซียี่ห้อไหนก็ตามมันจะเข้าไปต่อต้านอนุมูลอิสระซึ่งมันจะใช้วิธีการกลไกก็คือหยิบอนุมูลอิสระออกจากร่างกายแล้วขับออกไปพร้อมกับตัวมันแต่ นมคีเฟอร์ไม่เหมือนกันนมคีเฟอร์ใช้หลักการของการใช้ตัวแบคทีเรียตัวดีที่อยู่ในนมคีเฟอร์เนี่ยมันเข้าไปช่วยปกป้องลำไส้แล้วก็ลดการอักเสบไปพร้อมๆกันอีกอันนึงนะครับแถมให้คือมีงานวิจัยว่าถ้าเรากินนมคีเฟอร์ติดกันทุกวันนะประมาณ6เดือนในนมคีเฟอร์เนี่ยมันทำจากนมวัวอยู่แล้วถูกต้องไหมดังนั้นมันก็เลยพบว่าโปรตีนในนั้นก็ดูดซึมง่ายขึ้นโปรตีนในนมเนี่ยบางคนจะดูดซึมได้ช้าเนาะแต่พอมีแบคทีเรียเข้าไปช่วยทำให้การดูดซึมง่ายขึ้นก็ไปเพิ่มมวลกระดูกดังนั้นโปรตีนในนมช่วยเพิ่มมวลกระดูกแล้วแคลเซียมที่อยู่ในนม และนมคีเฟอร์เนี่ยก็ไปช่วยเพิ่มมวลกระดูกด้วยดังนั้นคนที่กินนมคีเฟอร์หรือโยเกิร์ตสดก็เลยได้ทั้งปรับลำไส้ลดการอักเสบ ต่อต้านพวกแบคทีเรียตัวไม่ดีในลำไส้แล้วก็ช่วยในการลดโอกาสการเกิดกระดูกพรุนแล้วก็เพิ่มมวลกระดูกด้วยถ้าเด็กๆกินก็เพิ่มมวลกระดูกคนที่โตแล้วก็คงไม่โอกาสเพิ่มมวลจะน้อยเนาะก็กลายเป็นว่าลดโอกาสการเกิดกระดูกพรุนนะจ๊ะคุณ ติเยอะนะครับคุณติเยอะเบนอารีถามว่าเราสามารถซื้อกิมจิได้ที่ไหนตอนนี้นะกิมจิที่หมอทีมซื้อง่ายที่สุดอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาเลยนะ หมอทีมซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเช่นโลตัสง่ายสุดเลยถ้าใครมี เขาเรียกว่าบิ๊กซีมินิบิ๊กซีมินิตอนนี้ที่หมอทีมเห็นอยู่ใกล้บ้านก็คืออยู่ในปั๊มเอสโซนะครับเวลาเราเข้าไปในปั๊มเอสโซเนี่ยก็จะลองเข้าไปดูใน shelf เขาจะใส่เป็นถ้วยๆไว้แล้วก็อยู่ในช่องที่เป็นช่องเดียวใกล้ๆกับพวกอาหารสดอ่ะเข้าไปดูเสร็จปุ๊บมันจะเป็นถ้วยเล็กๆนะถ้วยหนึ่งถ้าจำไม่ผิดประมาณ 40-50 บาทอ่ะก็ไปซื้อไว้ได้แล้วก็มาเก็บในตู้เย็นนะจ๊ะคุณเบสบอกว่าครีมทาฝ้าหมอทีมผลิตเองไหมอันนี้ยังนะจ๊ะครีมทาฝ้าที่ผลิตเองเนี่ยน่าจะมาตอนเดือนกุมภาส่วนครีมทาฝ้าอันนี้นะครับเป็นครีมทาฝ้าที่ใช้มาในคลินิก3ปีแล้วมีคนถามว่าใช้ครีมทาฝ้ายี่ห้อไหนที่ดูแล้วปลอดภัยหน้าไม่บางหมอทีมก็เลยใช้ยี่ห้อนี้นะใครอยากดูตัวอย่างก็พิมพ์คำว่าฝ้า pre-order ได้วันนี้คืนสุดท้ายเท่านั้นถึง4ทุ่มนะจ๊ะแล้วก็วันพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วก็วันจันทร์นะครับวันอาทิตย์ไปรษณีย์ปิดดังนั้นเอ่ยส่งวันเสาร์กับวันจันทร์นะจ๊ะจะส่งให้สำหรับคนที่สั่งมาก่อนสมมุติว่าของหมดแล้ว 2,500 หลอดนี้ต้องขอโทษด้วยก็จะล็อตถัดไปก็จะเป็นประมาณปลายเดือนมกราคมปีหน้าเลยนะปีหน้าเลยถ้าใครสนใจก็ดูได้แต่อย่าลืมนะทากันแดด ปกป้องแดดตัวเองปกป้องตัวเองจากแดดไม่ปกป้องแดดตัวเองปกป้องตัวเองจากแดดนะเพราะว่าฝ้าเนี่ยยังไงสู้กันตลอดชีวิตอยู่แล้วอย่างมากเราทาครีมทาฝ้าหรือทายาก็ตามมันจะลดได้ประมาณ 30-50% ปัจจุบันยังไม่มีวิธีการไหนรักษาฝ้าได้นะจ๊ะส่วนที่เราเห็นในอินเทอร์เน็ตก็ค่อนข้างจะ overclaim นิดหนึ่งหมอทีมก็ไม่ overclaim นะจ๊ะบอกตามตรงว่าขนาดคนไข้คลินิกก็ยังรักษาได้แค่ให้แค่จางลงเท่านั้นมา คำถามกันนะคำถามกันนะจ๊ะอ่ะคุณณัชชาถามว่าทานอะไรช่วยเรื่อง ต่อมไทรอยด์บ้างจริงๆไทรอยด์เคยพูดไว้ในไลฟ์หนึ่งแล้วนะครับลองไปเปิดดูนะครับแต่ว่าไทรอยด์เนี่ยจริงๆอย่างแรกเลยคือออกกำลังกายนอนให้พอแล้วก็ไม่เครียดเพราะว่าไทรอยด์เนี่ยเขาพบว่ามันเกิดจากการกระตุ้นจากความเครียดด้วยใครที่เครียดกับงานเครียดในครอบครัวนอนดึกบ่อยๆไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเขาพบว่าโอกาสจะเป็นไทรอยด์สูงมากกับอันที่2คือ ถ้าเราเป็นฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำหรือไฮโปไทรอยด์ก็กินเกลือไอโอดีนแล้วดีแต่ถ้าใครก็ตามเป็นไทรอยด์เป็นพิษแล้วแนะนำให้ลดปริมาณเกลือไอโอดีนไม่เหมือนกันนะคนไทรอยด์ต่ำให้กินเกลือไอโอดีนทุกวันวันละเล็กน้อยไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมดีแต่ถ้าใครก็ตาม เป็นไทรอยด์เป็นพิษแล้วไม่แนะนำให้กินเกลือไอโอดีนนะจ๊ะเพราะว่ากินแล้วมันจะไปกระตุ้นให้ฮอร์โมนไทรอยด์เพิ่มมากขึ้นอ่ะตอบคำถามคุณณัชชา คุณจรัสศรีบอกชอบกิมจิเยี่ยมไปซื้อได้เลยจ้านะจ๊ะ โอเคนะครับรักทุกคนนะจ๊ะก็ขออวยพรให้ทุกคนสำหรับใครก็ตามที่พักผ่อนวัน เสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับขอให้ทุกคนดูแลตัวเองนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ผอมลงเรื่อยๆหุ่นดีเรื่อยๆนะเพราะว่าปีใหม่นี้จะได้ถ่ายรูปสวยๆนะจ๊ะแล้วก็ใครที่อยากเจอหมอทีมนะครับวันที่6ธันวาคมก็คือวันเสาร์นี้เราเจอกันที่หน้างานนะครับ ของครบรอบ50ปีอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะครับผมจะอยู่หน้างานช่วงประมาณสัก 11 โมงเช้าถึงบ่ายโมงก่อนเริ่มงานนะครับหน้างานนะวันที่6นะครับธันวาคมนี้เจอกันโรงแรมออคิดเชอราตันนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันไปเมาส์กันนะจ๊ะรักทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ